สาเหตุสำคัญที่เป็นกรรมหนักที่ขัดขวางไม่ให้คนนั้นเจริญและร่ำรวยได้ มาจากความไม่กตัญญูรู้คุณพ่อแม่และผู้มีพระคุณ ผลของกรรมหนักนี้จะไปเป็นอุปสรรคกรรมสำคัญที่ปิดกั้นหรือขวางทางชีวิตไว้ ครูบาอาจารย์ท่านเน้นเลยว่า ต้องทำเป็นเรื่องแรกก่อนไปปลดกรรมลดกรรมอื่นทั้งปวงถ้าทำเรื่องนี้ก่อนเรื่องอื่นๆก็จะสำเร็จได้โดยง่าย คนที่เป็นลูกที่ทำความช้ำใจให้แก่พ่อแม่อยู่เนืองๆนั้น ได้สร้างบาปกรรมให้กับตัวเองตลอดเวลา จนยากที่จะมีชีวิตที่เจริญก้าวหน้าได้ ประเภทอยากได้อะไรก็จะบังคับขู่เข็นพ่อแม่ ไม่ได้ดูเหตุผลอะไรเลย พูดจาก้าวร้าวเอาแต่ใจตัวเอง ประพฤติตนไปในทางที่เสื่อมทำให้พ่อแม่ช้ำใจเนืองๆไม่เลี้ยงดูตอบแทนท่านทอดทิ้งท่าน หลายครอบครัวซ้ำร้ายไปกว่านั้นอีก แยกไปมีครอบครัวใหม่ยังไม่พอ ยังเอาลูกหรือหลานมาให้ท่านเลี้ยงดูอีกโดยไม่ดูแลค่าใช้จ่ายคิดเอาแต่ได้เอาความสบาย ลูกแบบนี้สร้างเวรกรรมไม่ดีกับพ่อแม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า โบราณท่านกล่าวว่า ผู้ใดทำให้พ่อแม่ร้องไห้น้ำตาตกนั้น ผู้นั้นไม่มีวันเจริญได้ในชาตินี้ สำหรับคนที่อยู่ในข่ายนี้หรือแม้แต่เป็นลูกอกตัญญูต่อพ่อแม่นั้นขอให้รู้สึกตัว รู้สำนึกผิดเสีย รีบไปขอขมาขออโหสิกรรมต่อท่านเสีย รับรองว่า พ่อแม่ทุกคนให้อโหสิกรรมแน่นอน เวรที่ทำกับท่านนั้นก็จะมีทางระงับแล้ว เพราะโจทย์นั้นท่านไม่เอาเรื่อง แต่กฎแห่งกรรมยังไม่จบ กรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องส่งผลก็ต้องรับไปก็หาวิธีไปแก้ไขกันไปให้จากหนักเป็นเบา แต่ก็มีหลายคนทำไปเพราะมีกรรมเก่าฝ่ายไม่ดีผูกพันติดตัวมา เป็นการชดใช้กรรมของกันและกัน แต่ผลของกรรมเหล่านั้นสามารถผ่อนคลายจากหนักให้เป็นเบาได้ ด้วยการสร้างกรรมดีขึ้นมาใหม่ที่มีกำลังมากกว่า เพื่อไม่ให้กรรมผูกพันกันต่อไปอีก ถ้าต้องเกิดมาในครอบครัวเดียวกันในชาติต่อไป กรรมที่จะผูกพันกันนั้นก็จะมีแต่กรรมดี ผลของกรรมดีจะทำให้มีความรักใคร่ เอื้ออาทรต่อกันอย่างจริงใจ ไม่ทะเลาะเบาะแว้งไม่อาฆาตพยาบาทจองล้างจองผลาญกันอีก ผิดกับลูกที่กตัญญูรู้คุณของท่านอย่างน้อยก็ไม่ทำให้ท่านต้องช้ำ ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองไม่มีวันอับเฉาทำอะไรก็สำเร็จมีแต่คนยกย่องสรรเสริญยิ่งเป็นคนที่ตอบแทนพระคุณของท่านอย่างเต็มที่อย่างเต็มใจเต็มกำลังคิดถึงท่านทุกลมหายใจ เห็นท่านเป็นผู้มีพระคุณอันดับแรก รับรองว่าชาตินี้ไม่มีจน อีกเรื่องหนึ่งเคยได้ยินครูบาอาจารย์คนสำคัญของเมืองไทยท่านหนึ่งเล่าให้ฟังว่า มีลูกศิษย์ของท่านคนหนึ่ง ตายไปแล้วฟื้นขึ้นมาได้มาเล่าเรื่องราวที่เขาไปประสบมาว่า เขานอนหลับอยู่ดีๆก็มีคนนุ่งผ้าแดง 4-5 คน มาเรียกให้ลุกขึ้นและให้เดินตามไป เขารู้สึกตัวตลอดและรู้ดีว่าเขาคงได้ตายไปแล้ว กลุ่มชายนุ่งผ้าแดงที่มาปลุกก็นำเขาไปที่แห่งหนึ่ง มีคนนั่งบัลลังก์และเรียกชื่อเขาถูกต้อง สงสัยจะเป็นท่านพญามัจจุราชและก่อนที่จะส่งตัวเขาไปตามกรรมที่เขาทำมา ท่านพญามัจจุราชก็ได้ถามว่า ตอนที่มีชีวิตอยู่ได้ทำความดีอะไรไว้บ้าง เขาก็ตอบว่าก็ได้ทำไว้เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ที่ทำทุกวันไม่ขาดเลยก็คือเขาต้องกราบเท้าพ่อแม่ก่อนนอนทุกคืน พญามัจจุราชได้ยินดังนั้นก็สะดุ้งบอกว่า คนดีแบบนี้ส่งไปลงนรกส่งไปขึ้นสวรรค์ก็ยังไม่ได้ ต้องให้กลับไปอยู่ในโลกมนุษย์อีกระยะหนึ่งก่อนเพราะเคยทำความดีที่ยิ่งใหญ่ เหตุผลที่ให้กลับไปเพื่อให้ไปทำความดีนี้ต่อบอกและให้ไปเตือนสติผู้คนที่รู้จักให้ตอบแทนพระคุณพ่อแม่ให้มากแล้วจะรอดจากนรก หลังจากนั้นคนนุ่งผ้าแดงนั้นก็นำเขากลับมาส่งที่เก่า และเขาก็ตื่นขึ้นมา นับตั้งแต่นั้นมาเขาก็พยายามเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟัง และขอให้ช่วยกันบอกกันต่อๆไป เพื่อเป็นการชี้ทางให้กับทุกคนได้กระทำความดี การทำบุญที่ถูกต้องของคนทุกคนนั้นก็คือต้องทำบุญกับพ่อแม่ก่อนผู้อื่นทั้งสิ้น ท่านเป็นพระอรหันต์ที่เราทราบได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปวิ่งตามหานอกบ้านให้เหนื่อย หลายคนชอบทำบุญเอาหน้า เคยได้ยินว่าที่ไหนมีพระดีก็วิ่งไปทำบุญ แต่พระในบ้านสองคนนั่งเศร้า คนพวกนี้ไม่รู้จักบุญที่แท้จริงคืออะไร คนที่เคารพบูชาพ่อแม่นั้น จะได้อานิสงส์ผลบุญมากมาย ทั้งอายุยืน มีลูกออกมาก็จะเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่าย เคารพบูชาพ่อแม่เหมือนกัน เพราะกระแสบุญที่ทำนั้น ตอบสนองคืนกลับมาอย่างผู้ที่ทำกรรมดี เป็นการเสริมสร้างกรรมดี เสริมสิริมงคลเข้าสู่ชีวิตของตน ด้วยแรงกตัญญูที่ทำให้ทุกคนได้มีโชคชะตาชีวิตที่ดี เจริญรุ่งเรืองและร่ำรวย มีเงินทองมากมายไม่มีขัดสน เมื่อยามมีภัยก็จะรอดตัวไปได้ วิธีตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ 1. ต้องไม่ประพฤติตัว อันทำให้เสื่อมเสียแก่ชื่อเสียง วงตระกูลของท่าน รักษาน้ำใจของท่าน โดยเฉพาะคำพูด อย่าทำให้ท่านน้อยใจ หรือเสียใจเป็นอันขาด ถึงแม้จะไม่พอใจด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ขอให้ระงับสติอารมณ์ให้นิ่งเสีย 2. ต้องเลี้ยงดูท่าน เมื่อเรามีกำลังแล้ว โดยเฉพาะยามที่ท่านชรา เอาใจใส่ทุกเรื่องของท่าน ทั้งอาหารการกิน ที่อยู่หลับนอน สุขภาพโรคภัยไข้เจ็บ ทำทุกอย่างเพื่อให้ท่านมีความสุข 3. ต้องช่วยเหลือดูแลกิจการงานของท่าน ช่วยแบ่งเบาภาระของท่าน เพื่อให้ท่านมีโอกาสพักผ่อนอย่างเต็มที่ 4. ถ้าท่านยังไม่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ลูกที่ดีและอยากให้พ่อแม่เป็นสุข ต้องพยายามแนะนำพาท่านให้เข้าใจถึงหลักธรรม ชักชวนท่านสร้างบุญบารมีให้ถูกต้อง ทั้งการทำทาน ถือศีล และเจริญจิตภาวนา ซึ่งต้องใช้กรรมวิธีใดนั้น ขอให้คำนึงถึงความเหมาะสม และโอกาสเท่าที่จะอำนวย แม้พาท่านไปเที่ยววัด ไปทำบุญก็ถือว่าเป็นคนที่มีความกตัญญูต่อพ่อแม่แล้ว เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้อย่างสม่ำเสมอ แม้ท่านจะเกิดในภูมิที่สูงกว่า หรือไม่สามารถรับกุศลได้ การระลึกและแผ่เมตตาจิตให้แก่พ่อแม่เป็นมงคลอันประเสริฐ และเมื่อเราได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่แล้ว เราต้องทำความดีกับผู้มีพระคุณในลำดับต่อไป ทั้งครูบาอาจารย์ ญาติผู้ใหญ่ เพื่อน คนสัตว์สิ่งของที่มีบุญคุณกับเราตามสมควรตามกาล ขอจงจำไว้ให้มั่นอีกครั้งว่า ด้วยแรงกตัญญูนี้จะเป็นบันไดสำคัญที่ทำให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรือง และพบกับความร่ำรวยแบบถาวร และจะติดตัวทุกท่านไปทุกภพทุกชาติด้วย เคล็ดสำคัญอย่างมากข้อหนึ่ง ในการกราบเท้าพ่อแม่ ขออโหสิกรรมต่อท่านที่เราเคยหรืออาจจะเคยทำให้ท่านต้องช้ำใจ ทั้งกาย วาจา ใจ กรรมนี้หนักขวางทางเจริญทุกทาง ให้ไปหาน้ำสะอาดล้างเท้าพ่อแม่ เช็ดเท้าให้ท่าน ขอให้ท่านให้อโหสิกรรม ตั้งจิตอธิษฐานขอเป็นลูกที่ดี ขอพรจากท่านให้สำเร็จในการงานที่ทำ พรของพ่อแม่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าพรของเทวดาชั้นใดทั้งสิ้น เพราะท่านเป็นพระพรหมของลูก ถ้าท่านเสียชีวิตไปแล้ว ให้หมั่นสร้างบุญกุศล อุทิศบุญให้ท่าน และนึกถึงท่านอยู่เสมอ เมื่อเจอเรื่องร้ายๆจะคลายตัวลงได้ สาเหตุหนึ่งที่ลูกทำให้พ่อแม่ทุกข์ก็คือ การไม่ได้ทำตัวเป็นลูกที่ดี การไม่ทำตัวเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่นั้นยกตัวอย่างเช่น 1. ชอบเถียงพ่อเถียงแม่ 2. ชอบทำให้พ่อแม่เสียใจ บางรายถึงกับทำให้พ่อแม่ร้องไห้ 3. ไม่เลี้ยงดูไม่ปรนนิบัติพ่อแม่ตามสมควร 4. สร้างแต่ปัญหาให้พ่อแม่ 5. ขโมยของที่เป็นสมบัติของพ่อแม่ 6. ด่าว่ากล่าวคำที่เป็นการล่วงเกินพ่อแม่ 7. ทำร้ายร่างกายและจิตใจต่อพ่อแม่ บุคคลใดก็ตามที่กระทำอย่างนี้จะต้องได้รับกรรมหนัก ยิ่งข้อที่ 6 และข้อ 7 คือด่าว่าและทำร้ายพ่อแม่ กรรมจะยิ่งหนักมากมายมหาศาล โอกาสได้ไปสู่ภพภูมิต่ำถึงนรกอเวจีมีมาก ชีวิตของผู้กระทำตามนี้จะไม่มีความสุขเลยชั่วชีวิต จะไม่มีความสบายใจ มักจะมีเรื่องหงุดหงิดเรื่องทุกข์ ทั้งทุกข์ภายนอกและทุกข์ใจเกิดขึ้นบ่อยๆ อะไรที่คิดว่าน่าจะได้มา น่าจะสร้างความสุข น่าจะประสบความสำเร็จ ก็มักจะไม่ได้ มีการเลื่อน คลาดเคลื่อน จนสุดท้ายก็ไม่ได้เลย สำหรับคนที่ได้กระทำในสิ่งที่เลวร้าย หรือไม่สวยงาม ไม่น่ารักกับพ่อแม่แล้ว บางทีอาจจะไม่รู้ตัวหรอกว่า กำลังรับกรรมในส่วนนี้อยู่ บางทีการกระทำที่เราทำกับพ่อแม่นั้น อาจจะทำโดยไม่ตั้งใจ ไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าพ่อแม่จะเสียใจในสิ่งที่เราทำ เพราะเราคาดไม่ถึง การกระทำและคำพูดของเราอาจจะทำร้ายจิตใจของพ่อแม่ ด้วยความไม่ตั้งใจ แม้จะไม่ตั้งใจอย่างไรก็ตาม มันก็บาปเป็นกรรมที่ต้องชดใช้ในอนาคต มีทางหนึ่งที่พอจะช่วยได้ ก็คือต้องได้รับการอโหสิ หรือได้รับการอภัยจากพ่อแม่ อยากจะบอกว่าการทำร้ายจิตใจให้พ่อแม่ ให้ได้รับความไม่สบายทั้งกายและใจนั้น เป็นบาปเป็นกรรมที่มีผลหนักหนามหาศาล เป็นกรรมที่ทำให้เราไม่เจริญ ไม่มีความสุข ไม่มีความเจริญก้าวหน้า ไม่มีสิ่งที่เป็นมงคลเกิดขึ้นในชีวิต เทวดาพรหม มนุษย์สัตว์ ไม่ชอบ ไม่อยากยุ่งเกี่ยว หรือไม่อยากสร้างความสัมพันธ์ด้วย หลวงพ่อจรัญท่านได้แนะนำวิธีขอขมาพ่อแม่ไว้ ไม่ต้องรอวันเกิด สิ่งที่ต้องเตรียม 1. ธูปเทียนแพ1ชุด 2. พวงมาลัยดอกมะลิ1พวง คำกล่าวขอขมา กายกรรมัง วจีกรรมัง มโนกรรมัง โยโทโส ที่ข้าพเจ้า ชื่อสกุล ได้ประมาทพลาดพลั้ง ทำผิดมาในชาตินี้ ตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน หากนึกเรื่องได้ เช่น เคยด่าว่าพ่อแม่ เคยตี เคยขัดใจท่าน เคยเถียงท่านเป็นต้น ควรบอกให้หมด ลูกได้สำนึกแล้วในกรรมนั้น ขอให้พ่อและแม่อโหสิกรรม กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ให้ลูกทุกเรื่องด้วยเถิด เมื่อลูกได้กล่าววาจาขอขมาแล้ว พ่อและแม่ให้พูดว่า ขออโหสิกรรมให้ลูกทุกเรื่อง ธรรมนำทาง ชาแนล ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้ ประสงค์สิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปด้วยชอบ ประกอบไปด้วยธรรม ขอให้สมดังความปรารถนาทุกท่านทุกประการเทอญ สาธุ